ולפתי מזרח קדימה, עין לציון.
สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้จัดพิธีวันยมฮาซิคารอนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการรำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตและเหยื่อของการก่อการร้ายที่นำโดยเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนางออน่าซากิฟพร้อมด้วยผู้นำทางศาสนาและตัวแทนจากชุมชนชาวอิสราเอลในประเทศไทยได้ร่วมกล่าวถ้อยแถลงในพิธีดังกล่าว ซึ่งสำหรับปีนี้สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลได้เชิญคุณนริศลามาลีภรรยาพร้อมด้วยบุตรทั้งสองของนายเทียนชัยยอดทองดีแรงงานชาวไทยภาคการเกษตรผู้ที่ถูกสังหารในเหตุการณ์โจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ให้เกียรติมาเข้าร่วมในพิธี
Also, the,
แล้วก็ปีนี้ก็
the hostages.
เราจึงได้ลืมบรรดา
We still have one hundred thirty-two uh, Israelis and foreigners
พวกที่ ถูกจับไปเป็นตัวประกันหนึ่งร้อยสามสิบสามคนทั้งคนไทยและคน
that are hostages, including uh, eight Thais that are still hostages uh, of Hamas in Gaza.
มีคนไทย แปดคนที่ยังอยู่ที่นี่ ที่ยังถูกจับ
The seventh of October was, uh, and we met before, and I think you heard me, but I think I, I will never re- stop to repeat it because it was really a trauma. We had three thousand Hamas terrorists that entered Israel, just infiltrated our
วันที่เจ็ดตุลาคมเรามีฮามาส สามพันคนผู้ก่อการฮามาสสามพันคน
country
ที่บุกเข้ามาในประเทศแล้วก็มาสังหาร
and killed people, burned them, slaughtered them while they were sleeping in their beds.
เผา ฆ่า ตอนที่เขายังอยู่ใน
This is something that I don't think that any uh, country would accept, and we were forced into a war that
เตียงนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าที่ไหนก็ รับไม่ได้ ทำให้อิสราเอล
is still going on and it's still not over.
ต้องถูกบังคับให้เข้ามา
นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาคุณนริศราได้มีโอกาสพบกับสื่อมวลชนณสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลณกรุงเทพมหานครโดยเธอนั้นได้ร่วมแบ่งปันเรื่องราวชีวิตความรู้สึกรวมถึงผลกระทบที่เกิดจากการสูญเสียสามีผู้เป็นที่รักและเสาหลักของครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับโดยเอกอัครราชทูตออน่าซากิฟได้กล่าวถึงความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอิสราเอลที่ได้ให้เงินช่วยเหลือบุตรของผู้เสียชีวิตเดือนละ สองหมื่น บาทจนถึงอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีพร้อมยังกล่าวอีกด้วยว่าปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากสำหรับอิสราเอลเช่นเดียวกับชาวไทยทั้ง สามสิบเก้า ครอบครัวที่สูญเสียผู้เป็นที่รักไปซึ่งขณะนี้ยังมีอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่ยังคงเป็นตัวประกันของกลุ่มฮามาสอยู่โดยสงครามนี้ได้สร้างบาดแผลให้กับชาวอิสราเอลเป็นอย่างมากอีกทั้งการโจมตีดังกล่าวเป็นการบังคับให้อิสราเอลต้องเข้าสู่ภาวะสงครามที่ยังคงดำเนินต่อไปและยังไม่มีทีท่าที่จะสิ้นสุดได้โดยเร็ว